วัสดีครับ วันนี้ก็มี Benz 280se ตัวเก่านะครับผมวางเครื่องมาใหม่เป็นเครื่อง ดีเซลนะครับผม 2.8 ของวีโก้นะครับผมคันนี้ก็มาเดินใหม่ทั้งเส้นเลย ของเก่าเขาก็เดินมาแล้วแต่ว่า ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับผมมาขึ้นงานใหม่มาดูงานกัน ก็ตีหม้อเฉพาะคันเลยนะครับผมปลายออกสองข้าง เดิน2 นิ้ว 2อันนี้ใช้เวลานิดนึงเพราะต้องขึ้นหม้อใหม่นะครับผมมีท่อใบพัด หน้าแปลน ทำปากเข้าไปให้ใหม่ด้วยมีหัวขายึดหน้าด้วยมาไม่มีขายึด เพิ่มหูยึดเข้าไปให้ตรงจุด นะฮะไม่มีการสะบัดเลยอ่ะเร่งฟังเสียงหน่อย พอเสียงก็จะใสๆสั้นๆนะครับผมขับสนุกแน่นอนอันนี้รับประกันงานชุดนี้อยู่ที่ 20,000 บาท โอเคเรียบร้อยแล้วครับ